โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ผมต้นกกนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว add-on นะครับ เป็นกระจกใสนะฮะ แบบว่าไร้ขอบนะครับ ที่ผมได้ทำโพสต์รีวิวไปในชุมชนนะฮะ ผลโหวตก็ตามนั้นเลยนะครับผม โอเค ผมก็จะมาแจกแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ อ่า ผมจะให้ดูกระจกแบบเต็มบล็อกก่อนละกันนะฮะ กระจกปกตินะครับ แบบไร้สีนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใสมากเลยนะ สำหรับผมผมว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมว่าอันเนี้ยสวยสุดแล้วครับ สีขาวอย่างนี้นะ อ่า เพิ่มเพิ่มอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่ผมวางให้ครบทุกสีเลยละกัน ฮึบ ฮึบ นี่ ผมว่าสวยมากเลยนะ ดูจากไกลๆก็มันเชื่อมกันอะเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะ อ่า อันนี้คือแยกไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นกระจกอันนี้ใสมาก ผมว่าดีสุดก็คงจะเป็นแบบนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกระจกแบบเรียบบ้างนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยต่างจากอันเก่าเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้เป็นแบบปกตินะ เหมือน texture มันเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ดูทางนี้ดีกว่า จะได้ไม่ซ้อนกัน ฮึบ ฮึบ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ออก อ่า กระจกแบบครึ่งบล็อกนะครับ นี่ ผมว่าแบบเต็มสวยกว่านะ ฮึบ มันติดตรงนี้นะฮะเนี่ย มันเป็นแบบขอบๆนะ แบบแต่มันไม่มีไง มันก็เลยดูสวยกว่านิดนึงนะฮะ นี่ปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ โดยเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะไม่ต้องแบบลงส่วนเสริมนะครับ แบบตัวที่ทุกคนใช้ประจำแบบแต่ก่อนนะฮะ อันนี้คือลงแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งค่าได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดกันนะครับทุกคน ผมขอพับหน้าจอนิดนึงนะฮะ เอาละครับทุกคน ให้ทุกคนเข้ามาหน้าช่องผมนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดนี่เลย <laughs> กดนี่นะครับ ปึ๊บ อ่า หลังจากกดนี่ก็กดนี่นะฮะ อ่า อันนี้คือถูกต้องนะครับ อ่า เข้าเรื่องนะฮะ เสร็จแล้วให้เรากดเพิ่มเติมนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็กดลิงก์นี้นะครับ มันจะเป็นลิงก์เข้า Discord ผมนะครับผม หลังจากเข้าแล้วนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้ครับ อ่า มันจะเข้ามาหน้านี้ครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนนะฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมีคำว่า Review Add-on ครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกดโหลดนะครับ ผมจะทิ้งไว้ในนี้นะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ทิ้งนะ ผมจะทิ้งหลังลงคลิปนี้นะ ให้ทุกคนกดโหลดนะครับ กดโหลดเสร็จก็กดเปิด มันจะเด้งเข้าเกม Minecraft เลยครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่าในเกมก่อนนะ อ่า ให้ทุกคนเลือกเซิร์ฟนะครับ กดนะฮะ แล้วก็ไปที่ Resource Pack นะครับ ตอนแรกครับ มันจะไม่มีอันนี้นะ เอาออกก่อน ไปที่ Available นะครับ กด Owner นะครับ ทุกคนจะเห็นคำว่า Better Gas นะครับ ทุกคนกด Activate ไปนะฮะ แล้วก็ไปที่ Active นะครับ อ่า มันก็ได้แล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ มันจะมีคำว่า Setting นะครับ ทุกคนกด Setting ครับ นี่ครับ มันเป็นการตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนเลือกตั้งค่านะครับ มาที่ซ้ายสุดนะฮะ อ่า แล้วก็กดกากบาทออก แล้วก็กดเล่นได้เลยครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการลง add-on เพิ่มนะครับ กระจกใสนะครับผม แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้นะ ตัวไหนล่ะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ มันก็เป็น add-on กระจกใสเหมือนกันครับ ตัวนี้คือถ้ากดเพิ่มแล้วนะครับ มันจะไม่มีตั้งค่านะครับ มันจะไม่แบบสำเร็จรูปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้สองตัวเลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกโหลดตัวหนึ่งนะฮะ ย้ำนะครับ ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นแบบกระจกใสนะฮะ ใสกิ้งเลยครับ แบบไม่เห็นบล็อกเลยนะ กระจกใส แต่ว่าสีอื่นก็สวยครับ อ่า ผมจะทิ้งสองตัวนี้ไว้ให้เลือกโหลดเลยนะครับ <coughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ผมขอตัวลานะครับผม ต้นกกก็ขอไปทำอย่างอื่นก่อนแล้ว วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย